คือเวลาฝรั่งอ่ะเขาจะแบบแปลกใจมากว่าวัสดุนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาเห็นนะเขาจะเริ่มสงสัยแล้วว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยอย่าง MAT ARCHER เวลาออกบูธผมจะมีป้ายใหญ่ๆเลยเป็น info เป็นแบบภาพให้เห็นเลยว่าอวนพวกนี้มาจากอะไรหรืออวนจากปลาแล้วก็เอาแขวนอวนตัวจริงที่มันมีรอยขาดๆอย่างเงี้ยให้เห็นเลยว่ามี มาจากตัวนี้แต่เราตัดไอ้ส่วนที่มันใช้ได้มาใช้ จะบอกว่าก่อนหน้านี้แบรนด์ MAT ARCHER มันจะเป็นสินค้างานดีไซน์ มันจะเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างเฉพาะมากครับ คือ TikTok นี่อาจจะเป็นช่องทางที่เปิดให้คนแบบว่า คนส่วนใหญ่ได้รู้จักแบรนด์ ขึ้นนะครับ เยอะเลย ชื่อมรรษพลสร้อยสังวาลนะครับ ชื่อเล่นอาร์คครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ MAT ARCHER เริ่มแรกเลย MAT ARCHER มันเกิดจากผมเอา 2 คำมารวมกันนะก็คือ Mat มาจากย่อมาจาก Material ครับ กับ Archer ก็คือเหมือนนักธนูอะไรเงี้ยอยากให้สื่อถึงแบบเหมือนกำลังตามล่าตามหาพวก Material ใหม่ๆอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็น MAT ARCHER รวมกัน อย่างวัสดุใหม่ๆตอนแรกไม่ได้สิ่งที่ตั้งใจหา ตอนแรกหาวัสดุใหม่ที่ไม่ใช่งานรีไซเคิลด้วยซ้ำอาจจะเป็นพวกผ้าอะไรชนิดใหม่ๆ หรือผ้าที่มันกันน้ำหรืออะไรแปลกๆเนี่ยครับแต่ว่าพอมองกลับไปใกล้ตัวมันกลายไปว่าเจอวัสดุพวกนี้ที่มันอยู่ใกล้ตัวเราครับก็คืออย่างบ้านด้านผมอยู่ประจวบอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้ห่างจากทะเลเลย มันก็จะเห็นวัสดุพวกนี้แต่มันด้วยความชินนะเราไม่เห็นค่าของมันไงแต่พอ ปรับใหม่อะไรเงี้ยเราเปลี่ยนความคิดใหม่เอ้ยมันก็ยังมีความสวยงามวัสดุมันอยู่ไง MAT ARCHER เริ่มจากการแก้ปัญหา การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างพวกกระเป๋าอะครับ ซึ่งที่ทำกระเป๋าเป็นหลักเพราะว่า เมื่อก่อนเราเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยเราจะมีพวกจุดต่างๆที่เราใช้งานกระเป๋าแล้ว มันมีรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเรา เช่น กระเป๋าที่สมมุติขึ้นรถไฟฟ้าทำไมกระเป๋ามัน เวลาเขาประกาศว่ารบกวนให้เอาเป้ลงเงี้ยพอเอาเป้ลงปั๊บเอาลากพื้นเลยอย่างเงี้ยหรือว่ากระเป๋าที่ ทำไมกลางวันเราใช้ใบนี้ไปทำงาน แต่ว่า ตอนเย็นเราจะเอาไปเที่ยวอะไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยมัน เคอะเขินๆนะมันแบบมันไม่ support กันนะครับ ก็เลยเป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์พวกปัญหาพวกนี้แก้ไข MAT ARCHER เนี่ยน่าจะเกิดตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2011 ครับ ก็คือตอนนั้นยังเป็นพนักงานประจำอยู่ ซึ่งพอ ตกศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเป็นยุคที่ตลาดนัดเฟื่องฟูมากยุคนั้น ก็ทำกระเป๋าเสร็จก็ต้องวิ่งไปขายของเลย พอตอนเย็นก็คือทำงานประจำเสร็จ ตกเย็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือขายของครับ เริ่มจากตรงนั้นเลย แล้วก็พัฒนาแบรนด์มาเรื่อยๆ พอ อีกสัก 1-2 ปีถัดมาก็เริ่มมีเพจ Facebook มีออนไลน์เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มค่อยๆทำตามปรับเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆครับตอนนี้ธุรกิจที่ผมทำอ่ะมันจะมี2 part คือกระเป๋าที่เป็นแบรนด์ MAT ARCHER เลยกระเป๋าของผมจะมีส่วนอีก part นึงที่เป็น OEM ด้วยที่ผลิตให้กับพวกงานสินค้าพรีเมียมพวกของใช้ต่างๆเนี่ยครับเพราะว่าในแง่ของงานดีไซน์เราสามารถดีไซน์ได้ซึ่งก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการแบบว่างานดีไซน์ใหม่ๆที่แบบของแจกที่มันดูดีๆหน่อยอย่างเงี้ยครับตอนออกก็เลยวางแผนไว้แล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างครับ เริ่มแรกเลย OEM ขายดีกว่าเยอะมาก คือแบบแทบจะเป็นแบบ 80 กับ 20อะทำแบรนด์คือ 20% อะ OEM คือ 80% นะครับผมก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการขายวิธีการสร้างคอนเซปต์ของมันไปเรื่อยๆครับผมมาตั้งแต่ยุคที่ไม่มีออนไลน์ยังเป็นขายตลาดนัดอยู่เลย จน Facebook Page เข้ามาผมก็เริ่มทำ Facebook Page มี IG เข้ามาผมก็ทำ IG มีตอนนี้มี TikTok เข้ามาผมก็ทำ TikTok อีกหมายถึงว่าผมพยายามแบบว่าปรับตัวเองไปเรื่อยๆครับ เมื่อก่อนผมจะบอกว่าผมทำกระเป๋าใบใหญ่ๆนั้นเลย ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่แบบไปทำงานใช่ไหมพอช่วงโควิด MAT ARCHER ก็ต้องเปลี่ยนเป็น กระเป๋าที่มันใบเล็กลงที่เขาใช้พกของง่ายๆไปแบบไปข้างนอกสมมติเขาไปช้อปปิ้งเงี้ยครับแค่ไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตกับอีกอันนึงก็คือกระเป๋าทำใบเล็กๆเพื่อที่ตอบกลุ่มเป้าหมายที่เด็กลงเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่เด็กยังกล้าใช้ชีวิตยังแบบว่ายังมีกิจกรรมที่ออกไปข้างนอกเงี้ยครับพวกกระเป๋าห้อยคอหรือว่าพวกตอนนี้ก็มีหมวกแหละที่ทำขึ้นมาเงี้ยครับ เราก็จะบอกลูกค้าว่าบางส่วนก็จะเป็นอย่างนี้เป็นแบบว่ามีร่องรอยบ้างแต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์อ่ะผมก็ต้องพยายามหาทุกช่องทางที่มันเล่าเรื่องของเราได้ครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าทาง IG รูปอย่างเงี้ยผมก็บางภาพผมก็ยังโพสต์ภาพอวนที่มันขาดๆให้เขาเห็นด้วยครับ คือเหมือนกับว่าผมมองช่องทาง TikTok เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอ่ะคือบางคนเห็นแบรนด์เราผ่าน IG อ่ะมันจะเห็นแค่ภาพว่าเป็นดีไซน์สวยๆเป็นกระเป๋าที่แบบว่า เอ้ยถ่ายออกมาสวยกระเป๋ารุ่นนี้สวยมีฟังก์ชันแต่ว่า เราอยากรู้ว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันแนวคิดเขามายังไงเรามันไม่สามารถเล่าได้ครับรวมถึง ผมรู้สึกว่าอย่างเราเองอ่ะเรายังอยากรู้เลยว่าแบรนด์นี้เจ้าของเขามีความคิดยังไงอะไรเงี้ย
นี่คือทะเลแถวบ้านเราเองยังสวยงามอยู่ไหมล่ะและที่วางข้างกันคืออวนจับปลาที่ถูกทิ้งแล้ว เราก็เลยไป search หาข้อมูลดู แล้วดูภาพที่เราได้สิ โคตรน่าสงสารน่ะ เราก็เลยไปเก็บอวนพวกนี้ แล้วก็ลองมาคิดว่าเราจะใส่ดีไซน์อะไรเข้าไปให้เกิด product ใหม่ๆอะไรได้บ้าง
ก็ยังมีคนมาถามผมนะแบบว่าเช่นมีคอมเมนต์มาถามว่าพี่มีไอเดียเริ่มยังไงบ้างคะอะไรเงี้ยหรือบางคนแค่มาถามว่าอวนใช้แล้วจริงหรือเปล่ามันก็กลายเป็นว่าผมก็ได้เล่าเรื่องราวนี้ให้กับคนอื่นอีกเหมือนตอบคำถามให้กับคนนี้แต่คนอื่นก็จะได้รู้เรื่องนี้ไปอีก เป้าหมายของผมต่อไปอะอย่างถ้างานออกแบบไอ้กระเป๋าครับกระเป๋ามันตอนนี้ผมไม่อยากไปหยุดความคิดอยู่ที่อวนจับปลาครับตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นอวนจับปลาเป็น hero product ของผมใช่ไหมต่อไปผมอาจจะมีวัสดุอื่นซึ่งถามว่าตอนนี้ผมก็มีในใจแล้วแต่ก็เป็นอยู่ในระยะเวลาการแบบว่า พัฒนาอยู่เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละอย่างมันแบบเหมือนกับผมต้องใช้เวลาพัฒนาทั้งผมเองช่างด้วยอะไรเงี้ยมันต้องเรียนรู้กันไปครับซึ่งต่อไปมันอาจจะมี วัสดุอื่นๆเกิดขึ้นมาอีกครับ